สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับ Close Friend อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่ง Close Friend เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง VIU อ่านว่า Viu
วิว
วิว
นั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะสามารถไปรับชมได้แล้วตอนนี้ตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 4 เลย
ใช่ EP 3 กับ EP
กับ EP
ใช่แล
4 เออ
4ใน้ส่วนของ
ว
EP 3เนี่ยเขาได้ชื่อ EP ว่าเผลอหรือตั้งใจและคู่ที่มาเล่นในเรื่องนี้แม็กนัท ซึ่งเพลงที่เอามาทำใน EP นี้เนี่ยก็คือเป็นเพลงของพี่อิงค์วรันธรนะคะ
ส่วน EP 4 ชาตินี้พอ
ชาตินี้พออันนี้ก็คือเป็นยุ่น-ทะเลแล้วก็นักร้องก็คือพี่โอปวี
อืม
นั่นเองนะคะ
เผลอหรือตั้งใจ
โห ซาว อ๋อกีฬาเฟชชี่
แข่งยูโด น้องนัท
นัทคือน่ารักมาก
น่ารักมาก ตัวเล็กตัวเล็ก
เออ อันนี้คือโค้ชเหรอ
เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เป็นเพราะไอ้กอซิลล่ายักษ์บ้าพลังนั่นคนเดียวเลย
กอซิล่า
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
1 เดือนก่อนหน้า
เล่นจริงเล่นจัง
โอ้โห เกตเมนมา
เก็ตไหม
ว้าว
ว้าว มินิ
บูลลี่เขาเหรอ
นี่จะไปไหนอ่ะ กลับบ้านครับ
ก็คือกฎของมหาลัยนี้ เฟชชี่ทุกคนจะต้องมีกีฬา
อืม
จะต้องมีชมรมแล้วจะต้องลงแข่งกีฬา
อ่า
ทีนี้เหมือนแบบว่ากีฬายูโดมันไม่มีใครอยากเล่น ก็ไม่มีใครเลือกอันชมรมอื่นก็คือเต็มหมดแล้ว
อ
เข้าใจ
น้องมินิก็เลยต้องมาเลือก
ืม feeling
ยูโด
อุ้ยแต่ก็น่าเลือกอยู่นะรู้จักรุ่นพี่
เอ็งไปอยู่ชมรมยูโด
ชมรมยูโด
นี่ไง โอ้โห
โอ
โอ้
้
นั่งเฝ้าเลย
ก็อดซิลล่า
การ์ตูน
หนังสือการ์ตูนจริงด้วย
มึงเคยดูยูโดปะวะ
อืม
ไม่มีใครแล้ว
อยู่กันสองคนต้องชมรม
มองอะไรวะ
แล้วคนอื่นไปไหนอะพี่
มึงเห็นปะล่ะ
งั้นผมว่า ผมคงไม่เหมาะกับ
ครับ
ชอบจังหวะ
ผมคงไม่เหมาะกับชมรมเนี้ย
ไม่ได้เว้ย มึงต้องลงแข่ง
อืม
ถ้ามึงไม่ลงแข่งอ่ะ ชมรมจะถูกปิด
แล้วทำไมพี่ไม่ลงแข่งเองอะ
เออวะ ทำไมกูไม่ลงแข่งเองวะ
จะจบแล้วหรือเปล่า
ก็กูปี 4ไง
อ่า
นี่มันกีฬาเฟชชี่
<laughs>
ปี 1เนี่ย สายสีอะไร
ดำ
น้องไม่รู้
ดำ อันเนี้ย เนี่ยสีอะไร
ขาว
แปลว่าอะไร
เอ่อ
แปลว่ามึงอ่อนไง
โอ้ย
ส่วนกูอะแข็ง
อุ้ย
เฮ้ย
แข็ง ฉะนั้น เดี๋ยวกูจะโค้ชมึงเอง เข้าใจไหม
อุ้ยทำไมดังๆอีนี่นี่
อะไรนะ
อุ้ยทำไมดังๆตกใจหมด
ไม่ก็เมื่อเขาบอกแข็งอะ
ครับ
อุ้ย
โอ
โอ้ย
้
เล่นจริงเล่นจัง
อย่าทำน้องแรง
<laughs> นัดตัวเล็กนิดเดียว
โห
วันนี้พอแค่นี้ละ
แต่แม็กนัทในความเป็นจริงอ่ะ
เออ
เขาดูแลดีมากทนุถน่อมงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้
ใช
อ๋อนี่ไงใส่ดำใส่ข
อาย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 ู
สายดำสายขาว
าว
ไหว้ครูหน่อย
อีกนิดนึง สู้ๆ
ไอ้กอซิลล่าบ้าอำนาจ
เออ ว่าแม็กเนาะ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยเล่นจริงเล่นจังเอา
โอ้โอ้โอ้ยเอา
ก็ดีอยู่นะยูโด
โอเคไหม
ทุ่มกูเป็นร้อยรอบ เพิ่งจะมาถาม
เออ
อ่ะ น้ำ ไปซ้อม
ไม่ ไม่
โอ้ซ้อมหนักเหมือนกันนะเนี่ย นักศึกษาตรงนั้นไม่ร้อนเหรอ น้ำหน่อย ใส่สูทเล่นบาสอะ
เออ ดึงสายตามาก
อืม
เหมือนเขาไม่ใส่กางเกงเอาแบบแรกอะ
โว้ว
เฮ้ย
หล่อมาก
เออโอ้โหน่ารักจ้า
โอ้โหน่ารักมากลูก
ผิวมันมีประกายอะ
ฉันแพ้น้องแบบแพ้มากเลยอะ เวลาเจออะแบบมันแบบ
ฉันก็แพ้
หัวใจกู
เฮ้ย
เอาเริ่มตกหลุมรักเหรอ
อ้าวเป็นจังหวัดตกหลุมรัก
การมาซ้อมคือสิ่งที่ดีงาม
อืม
การได้ใกล้ชิด
อยากมามหาลัยทุกวัน
อุ้ย
อุ้ย
ทุ่มอีกพี่
นี่ถ้าเป็น editor นี่เข้าโรงพยาบาลแต่วันแรกแล้วนะ
<laughs> กระดูกหัก
กระดูกหัก
ไม่ได้เหนื่อยเลยเว้ยแต่หัวใจกู
คุณใจกู
คืออะไรวะ
เออ
อุ้ย
อุ้ย โลกกำลังจะแตก
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
ไม่น่าไม่
โอ
ว่ะ
น่า
้
เออ พักก่อนก็ได้
แสงสวยมาก
ผมหมายถึงทุกอย่างเนี่ย ไม่ไหวแล้วว่ะ ยังไงก็แพ้
กูกำลังจะบอกว่า ช่างมันเถอะ
อะไรนะ
จะบอกชอบเหรอ
กูไม่คิดว่ามึงจะชนะว่ะ
เอา
แล้วพี่จะให้ผมฝึกหนักแบบนี้ทำไมวะ
อยู่ใกล้
ฝึกไว้ก่อน
มึงว่ามึงพยายามที่สุดแล้วหรือยัง
ผมพยายามที่สุดแล้ว เกิดมาผมยังไม่เคยทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
กูอะ ฝึกมาตั้งแต่6 ขวบ กูซ้อมทุกวัน แล้วตอนเนี้ย แม่งก็ใกล้จะจบแล้วเว้ย เดี๋ยวกูออกไปทำงานอ่ะกูก็ไม่เล่นแล้ว
คืออะไรอะ
แล้วไหนอนาคตทีมชาติไง ทำไมอยู่ดีซึมอ่ะพี่ ไม่เอานะ
อุ้ย
กลายเป็นความเข้าใจ
กูไม่ซึมหรอก กูคิดอยู่
ทุกคำพูดทุกคำทักทายทุกข้อความที่ส่งให้มาเหมือนเธอมีอะไรที่ซ่อนอยู่
เพลงดีเนาะ
อืม
ถ้าทั้งเวลาเธอยิ้มมา
เผลอหรือตั้งใจ
เอ้
ฉันว่ามันไม่ธรรมดาเหมือนเธอมีบางอย่างอยากให้รู
ย
มองแบบนี้อีกแล้ว
้
คืออะไรวะ
เขาชอบหนูไง หนูน่ารัก
เอ้ย
โอ้
กูจะยอมปล่อยมึงไปก็ได้
แต่
แต่มีข้อแม้
ทายเหรอ
ทาย
โอ้ย
เขาพูดว่าอะไรนะก่อนนะเนี่ย
ยอมปล่อยไปก็ได้แต่มึงต้องแข่งและชนะ
แต่มึงต้องเป็นแฟนกูอะ
แต่มึงต้องอยู่กับกูก่อนแบบว่าแข่งจะชนะหรือไม่ชนะก็ตามแต่ต้องแบบ
อยู่ด้วยกัน
แต่
เราก็
ก็หา กันจนเจอ
แต่มึงต้องไปซื้อราดหน้าหน้าปากซอยให้กู
หิวแหละ
ไม่ตลกเลยอ่ะเลยไม่เล่นเลย
หิวอยากอะไรอยากกินร้านหน้า
อ่ะไปดูกัน
แต่
แต่อะไรกัน
เฮ้ย
<laughs> มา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 แล้วมาแล้วแต่มึงต้องห้ามออกจากชมรมนี้
เอา อ๋อ
กูจะ
อ๋อ
แล้ว
ปล่อยออกไปก็ได้
แล้วปล่อยยังไงวะ
ไม่ใช่
แล้วปล่อยยังไงวะ
แล้ว
ปล่อยแบบไม่ปล่อยไง
ปล่อยแบบว่าไม่ให้ไปแข่งเหรอ
ปล่อยยังไงวะ
กูจะปล่อยมึงไปก่อน
พี่สับสนพี่ก็สับสน
แต่มือห้ามออกจากชมรมนี้
อ่ะมาดูคำตอบ
ชนะได้อะไรก่อน
มึงต้องทุ่มกูให้ได้ก่อน
อ๋อ
ก็ได้
อ๋อ
ผิดหมดเลย
ก็ไม่มีใครถูกดิ
ผิดหมดเลย
แต่ไม่อ่อนให้นะเว้ย บอกไว้ก่อน
อืม
เออ
ก็คงไม่ได้ปล่อยแล้วล่ะเนาะ
อืม
เออรู้แล้ว เงื่อนไขบ้าอะไรของมึงวะไอ้คอซิล่าบ้าพลัง
เอา
กูไม่มีทางชนะมึงได้เลยนี่หว่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเชิญคุณปัญญาต่อค่ะ
ทำได้หรือเปล่า คุณปัญญาเรียกคุณปัญญา
สวัสดีครับมันโ
ช้ำหมดแล้วมั้งลูก
แม็กเหมือนเล่นยูโดเป็นอยู่แล้วด้วย
หรอ
ไม่รู้
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เอา
ยังไงก็แพ้
วิ่งหนี
ไม่แข่งยิงแพ้ลูก
<laughs> ไปเอาไม้มาตี อืม
เฮ้ย
เป็นโรคหัวใจตาย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
ตกหลุมรัก แม็กเริ่มแบบ
ใช่ แม็กก็หวั่นไหวไททันก็หวั่นไหวเหมือนกัน
ไม่เป็นจังหวะที่แม็
เออ
ไม่รู้เธอเพลอหรือว่าที่จริงแล้วเธอ
กแบบตกหลุมรัก แล้วตกงงว่าตัวเองรู้สึกอะไร
นี่ไงเผลอไงหรือตั้งใจแพ้
อืม
ทุกรอยยิ้มท่าทางของเธอทำให้ฉันสง
เย้
สัยก็ไม่รู้สิ
เย้
ว่าเธอเพลอหรือเธอนั้นตั้งใจยิ่ง
ทำไมเสียงไม่ดีใจเลยอ่ะ
มองยิ่งหวั่นไหว
เป็นอิสระนี่
อุ้ย
เออพี่
สลังเฮ
ผมว่า ผมจะลงแข่งกีฬาเฟชชี่นะ
เอ้ยจะกอดจะกอด
เอากดได้ เราไม่บริสุทธิ์ใจไง
วันแข่งกีฬาเฟรชชี่ มึงว่าน้องแพ้หรือชนะ
แพ้
น่าจะเสมอกัน
ฮะ
มึงอ่ะไม่หนุกเลย
อ่าแพ้เสมอ
เออ
น่าจะชนะ
อ่ะ
ชนะ
เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เป็นเพราะไอ้ก็อดซิลล่ายักษ์บ้าพลังนั่นคนเดียวเลย
เฮ้ย
หลังติดอุ้ย อุ้ย
ปุ้งสุเลมเด
สเลมินี
นี่คืออะไรอ่ะ
มินี่
น็อกเหรอ
มินี่ มินี่ มินี่ได้ยินป่ะมินี่ได้ยินป่ะมินี่ได้ยินกูเปล่า
น็อกแพ้น็อก
มินี่ มินี่ มินี่
โอ๊ย หนวกหูอะพี่
อืมยังไม่เป็นไร
ยังได้ ยังได้ปะวะ อ่ะ
นี่ผมแพ้แล้วเหรอ
เอาแพ้
อ้าวมันแข่งกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่คือไม่ต้องล่ำลาให้โอกาสล่ำลาเลย ดิฉันขอจบการศึกษา
ขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้เรื่องอะ
อืมขี่หลังไปเลย
ที่อุตส่าห์ซ้อมให้ผมตั้งนาน
งานอะไรวะ กูอะซ้อมตั้งแต่6 ขวบเลยนะเว้ย
สุดท้าย ชมรมก็ถูกปิดอยู่ดี
เออ ไม่เป็นไรหรอก
พี่หนักหรือเปล่า ผมเดินเองได้นะ
อยู่นิ่งๆอย่าดิ้นดิวะ
เออ
อ่อนเด้
เอ้ย
ยอมเป็นไออ่อนก็ได้วะ
เออ
ไอ้ก็อดซิลล่ายักษ์เอ้ย
น่ารักอ่ะ
แต่ว่าคิดในใจ
โอ้ ว้าวว้าวว้า
ที่จริงแล้วเธอน่ะตั้งใจทุกรอยยิ้มท่าทางของเธอทำให้ฉัน
ว
เพลงดี
สงสัยก็ไม่รู้สิ
ฟังเพลงรู้สึกตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะ
ว่าเธอเผลอหรือเธอนั้นตั้งใจยิ่งมองยิ่งหวั่นไหว ทุกคำพูดทุกคำทักทายทุกข้อความที่ส่งให้มาเหมือนเธอมีอะไร
อยากฟังเพลงนี้ต่อต้องไปฟังที่ Boxx Music
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่าเผลอหรือตั้งใจ
เผลอหรือตั้งใจอิงวรันธรค่ะ
Yes yes
เป็นไงบ้าง EP นี้
เราชอบนะเราว่ามันแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้ชัดเจนว่าสุดท้ายเขาคบกันหรือเปล่าแต่มันก็มีความรู้สึกดีๆให้กันอะไรเงี้ย
อืม น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
เออ
เออ
ก็นั่นแหละก็เข้ากับชื่อเรื่องชื่อเรื่องมันคือเผลอหรือตั้งใจก็เป็นค่วามสัมพันธ์แบบคลุมเครือ
ใช อื
เออ
อยากรู้ว่าแบบเอ้ยที่แบบ
ม
ปล่อยเขาเรียกปล่อยตัวปล่อยใจไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าความที่เราแบบเผลอ
เออ
หรือเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเซตไว้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
มัน
อ่าใช่
ฉันว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งใจ
อ่ะ
ก็นี่ไง
นึกออกไหมเออ
ไตตันไงตั้งใจแต่แรก
ใช่มันต้องมีคนแบบตั้งใจอยู่แล้วแหละไม่งั้นมัน
อืม
เออ
ก็
พรหมลิขิตมันก็ต้องอาศัยความตั้งใจด้วย
เออมัน ถูก
ไปเรื่องต่อไปกันดีกว่าเรื่องต่อไปนี่คือเป็นเรื่องของยุ่นเล
ใช่แล้ว
ใช่ ชาตินี้พอ
โอ้โห
ตลกอ่ะ
เอามาแล้วอุ๊ยซาว
เฮ้ย
โค้ดแฟนโค้ดแฟน
อุ้ยชอบแมงปอชอบผีเสื้อตรงนั้นจังเลยอ่ะ
เสนอ
เสนอใคร
จรวดปะเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบ ต่างจังวีอ่ะ
ต่าง
ต่างจังหวัด
ชาตินี้พอ
จังหวัด
อ๋อนกเหรอนึกว่าผี
ใครก็บอกเรื่องแบบนี้วะ
เอออุ้ย
อุ้ย
นี่ไงมาแล้วเสี่ยวผิง
แล้วหนึ่ง
คนดีไม่มีใครรักเว้ย
เออ
เสี่ยวผิง
น่ารัก
คนใกล้ตัวหนึ่ง
น้ำยักษ์
มึงรู้ปะ ตั้งแต่เนอร์เซอรี่ อนุบาล ประถม
วายวายวายสาม
ม.ต้นม.ปลาย มหาลัยปี1 ปี2ปี
อืม อืม
3นี่กูปี4เลยนะเว้ย กูยังโดนเทอยู่เลยอะ
แต่ยังเท่อยู่ปะ
คนละเพลง
เฮ้ย
ว่ามันไม่มีดวงความ
เฮ้ย
เฮ้ย
รักว่ะ
ดวงตา
กรรม
เขาพิมพ์แค่ดวง
กรรมอะไรของมึงวะ กูไม่เคยไปทำอะไรให้ใครนะเว้ย
บางทีนะเว้ย เมื่อเราเคยทำกรรมไว้ในชาติที่แล้วก็ได้
โอ
เอ้ อดวงกรรม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นำพา จำปา
จำปี
รู้แล้วว่าเก่งคำของจอง
ไม่ใช่
ไม่หยุดเลย
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายพี่เจมส์ถ่าย
อะไร
ดวงกรรม
ดวงกรรมแล้วอะไร
ดวงกรรมทำมาอันเนี้ย
ทำมาแล้ว
ยาใจอย่างเงี้ยไอ้กูยาใจแล้วกูยาใจแล้ว
อุ้ย
สระไอยาใจแล้ว
กูยังอยู่ที่ดวงกรรมอยู่เลย
ยาใจแล้วต้องสระไอไงยาใจใจ
ไอไอง่ายเลยไอง่าย
ยาใจไอดัง
เออไอดังไอดังไม่ใช่สระอังสระอังไอดังไอดังดวงกรรม
ทำมา
ยาใจ
ไอดัง
สระอัง
กินยา
มึง
ฟังปะเนี่ยไอดังก็ต้องกินยา
ไอดังสระอังอ่ะลัง ฟัง
ลังน้
ลังน้ำน้ำเพื่อสระอาม
ต่อไม่ได้แล้วเพราะต้องเซ็นเซอร์ตรงนี้แล้ว
ลังน้ำ
งำงอย
แปลว่าอะไรต้องมีความหมายด้วย
มูเตลู
ดวงกรรมมูเตลูไม่มีใครถูกเลย
ว้าวจีซีเลย
เป็นมูเตลูแล้ว
มึงใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย
เสื้อยืด
Beautiful Night Beautiful Life
ไปแก้กรรมคงไม่ใส่สีดำเป็นกาลากินีมึงรู้ปะเนี่ย
อ้าว ทำไง กลัวมาตัวเดียวเนี่ย
ถอดเสื้อดำโอ้
นี่น่ารัก
เตรียมพร้อมแล้ว
เอาไปเปลี่ยน
หิวแสง
เออ
ต้องงี้ดิวะ
เออโอ้ย
มีสองตัวก็ไม่บอก รถเขามีไว้โชว์
ก็ไม่มีใครมาแก้บนนะเขามาแก้กรรม
ตั้งใจไหว้ดิ
ตั้งใจไว้ดิ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเว้ย เรื่องขอพรความรักอ่ะ
อ๋อ
รู้เลยว่าอยู่ไหน
ไม่รู้
เอา
อ๋อเฉย
ของอะไรวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำออกมาซะน่ากลัวเชียว พระก็อยู่ของท่านเฉย
อุ้ย
อุ้ย
จุดแรก เขาวงกต
Inception
ก็เหมือนกับอุปสรรคความรักของมึง
อุ้ยสวยอ่ะ
ถ้ามึงหาทางออกเจอมึงก็จะเจอรักแท้ไง ระหว่างทางมึงก็ต้องอธิษฐานไปด้วยปิดตาด้วย
เคยรู้แต่ตอนนี้
เคยรู้
ๆตอนนี้จำไม่ได้
ไม่แต่จังหวัดแบบรอบๆกรุงเทพปะ
ใช่
ใช่ใช่
เอ
เข้า
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เรื่องนี้พี่ยุ่นเล่นนิ่งเนาะ
ใช่ใช่
นิ่งขึ้น
แค่อยากรัก
เออ เพลงนี้ใช่ไหมชาตินี้พอ
อยากมีรักดีๆอยากถูกรัก
สะบัดหาง
ใครเขาสักทีไม่ว่าฉันนั้นรักใคร
อุ้ยสวยอ่ะ
แสงดีมาก อุ้ยทางออกแล้ว
มันโคตรร้อนเลยว่ะ
เป็นไงรู้สึกไง
โอ้ยบทเรียนแห่งความรัก
ก็ดีอะ สนุกดี แต่กูว่าไม่น่า work ว่ะ เมื่อกี้กูลืมอธิษฐานอะ
เอ้า
เอ้า แปลว่าเมื่อกี้ มึงไม่ได้นึกถึงเชอรีเลยเหรอ
นึกถึงแต่มึง
ก็ นิดนึงอะ แต่พอมึงพูดเนี่ย กูก็คิดถึงอีกแล้ว
งั้น มึงมานี่เลย
ไปไหนอีกอะ
ไหนยะ
ถ้าสมมติว่าเขาปล่อยเราไว้ที่ทางเข้าแล้วเขาบอกว่าให้กลั้นหายใจแล้วนึกถึงคนรักแล้วจะ success
นึกกั้นหายใจเฉยๆเหรอ
กลั้นหายใจแล้วให้นึกถึงคนที่เรารักแล้วให้วิ่งหาทางออกให้เจอ
อ๋อ
ตูต้องกั้นตลอดเลยเหรอ
แล้วกันรอเลย
ไม่น่าจะได้ออกไปหาคนที่รักนะ
น่าจะตายก่อน
ทำไมเธอถามว่า
จะถามว่าจะไปทดลองกันไหม
ไม่ไป
ไม่ไปตายฟรี เฮ้ย
ชลินเหรอ
ขอบคุณนะคะที่ทำให้ได้พบแล้วเอา
มีแฟนใหม่
เอา
งงเลย
มูมาตั้งนาน
พิมพ์
กูว่า วิธีมึงแม่งไม่ work ว่ะ
พี่ยุ่นอย่าวีน
เฮ้ยแต่มันก็ร้อนมากเลยนะดูดิ
ไอ้พิมพ์ เดี๋ยวก่อนดิ
ทะเลคนกอง
<laughs> แล้วอย่างไกล
ไอ้พิมพ์
ราชบุรี
เออ
มึงเป็นอะไรวะ
ที่พี่เอ็มไป
กูว่า กูแม่งไม่มีดวงจริงว่ะ
ไม่เคยมีด้วย
มันก็ไม่แน่หรอก มึงแค่อาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะ
แล้วคนแบบที่มึงบอก เมื่อไหร่กูจะเจอวะ คนที่รักกู ไม่ทิ้งกู อยู่ข้างๆกูตลอดอะ เมื่อไหร่วะ
มึงอาจจะเจอแล้วก็ได้นะเว้ย แค่มึงยังไม่รู้ตัว
วาย
ดีอ่ะ
บางที เขาอาจจะยังไม่กล้าบอกมึงก็ได้
เป็นพี่ยุ่นต้องรู้แล้วนะเขาพูดขนาดเนี้ย คือต้องรู้แล้วอะ
เขาจะไม่รู้หรอกเพราะเขาเป็นผู้ชาย
เศร้าเลยอะ
อืม
พูดออกมาทำไม
เอ้า
ไม่คือ
พีมเขาดูแบบชอบผู้หญิงเหรอเขาก็เลยแบบ
อืม
แล้วพีมเขาก็คิด
คงนึกไม่ถึง
ใช่
ว่า
เสี่ยวผิงเป็นเพื่อนสนิท
เออเป็นผู้ชายเหมือนกัน
เออ
อุตส่าห์พามานั่นนู่นนี่เลย
และเพื่อนด้วยอ่ะ
I love sunshine I love
I love sunshine มันชัดมากเขาพามาบอกรัก
ความจริง
ดาวมีไว้ให้เบิ่ง
ที่กูพามึงออกมาวันเนี้ย กูหลอกมึง
ดังแอค โลดีอะ ยังไง
กูรู้
อุ้ยก็อย่างเงี้ย
มึงแกล้งกูเหรอ
กูรู้เลยทำไมชอบ
เออ skinship นะ
เผื่อว่ากูจะได้มีโอกาส
อืม
ได้บอกรัก
เอาเลย
อยู่กับมึงสองคน
เริ่มเลย ทะเลมันร้ายวะ
แล้วกูจะได้กล้าบอกมึงไง
เออ
บอกอะไรวะ
เนี่ยเขาไม่รู้จริงๆ
หรือว่าเขารู้วะ
กูชอบมึง
บอก อุ้ย
เอ้า เยอะเย้ย
ฮะ
ฮะ
วายวายเลยอะซาวอะ
มึงชอบกูเหรอ
วาย
เออ
อะไรนะ
พูดไปแล้วไงให้พูดอะไรอีกอะ
เขินอ่ะ
นี่มึงแกล้งกูอีกวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยลากไปเลย
ไปไหนอะ
I love sunshine อุ้ยแรงมาก
มึงพิมพ์โรแมนติกมาก
ไอพี
อ๋อ
ให้มามูบ้างไง
พอใจยังอะ
เหมือนทำคืนทำคืน
ยังเว้ย
ไอพิมพ์ มึงใช่ปะวะ
ทีมร้ายมาก
บทน่ารักมาก
กูเองอะ
พอใจยังอะ
ไอเลยตัวนิดนึง
เอาคืนครบแล้วนี่
ไอ้เจ้า
กลับได้ยัง
เดี๋ยวดิ
กูพามึงออกมาวันเนี้ย
อ๋อ
อุ้ย
เผื่อว่ากูจะได้มีโอกาส
นี่ไงได้ใกล้แล้ว
อยู่กับมึงสองคน แล้วกูจะได้กล้าบอกมึง กูชอบมึง มึงเชื่อใจกู
กูเชื่อแล้ว thank you นะที่พามา
โอ้ยเอา
ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ มึงแม่งโคตรน่ารักเลยอ่ะ
เอา
กูโดนของเปล่าวะเนี่ย
กูว่า
ให้มันจบที่ชาตินี้เจ็บให้พอกับ
เออ
บทน่ารักมาก
รัก ถ้าเธอไม่เจอกับรักดีๆ
เขินน่ะ
ก็ให้มันเจ็บ
โอ้
เออ
ให้มันจบที่ชาตินี้ยอม
จงไปหาทางออก
ยังโดย
หาซื้อโดรนเลยอ่ะอยากถ่ายมุมนี้อ่ะ
เจ็บสักกี่ล้านครั้งฉันก็
แล้วถ่ายหมุนอย่างนี้ด้วยนะ
จะรอ แค่ขอให้เจอความรักดีๆสักวัน
โดรนมันถ่ายได้ใช่ป่ะ
นี่ก็เธอโดน วู้
เออบทน่ารัก
บทน่ารักมาก โปรเจกต์เนี้ยเราได้เห็นบทอะไรแบบเนี้ย
อืม
ความ fresh ความใหม่ของบทอะ
อืม
อืม
ตั้งแต่ ตั้งแต่ EP แรกแล้ว ไม่ค่อยได้เห็นบทแบบนี้น่ารักดีอ่ะแล้วมันแบบจบภายใน10กว่านาทีอ่ะเรื่องความรักเรื่องดวงเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันเป็นโบนัสของคนดูด้วยอ่ะพอเรานั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบเราอุ้ยเขาก็ได้สมหวังในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าเขาจะได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม เออ ใช
ใช่แล้วทุกเรื่องคือมันเป็นแบบไม่ว่าตอนกลางเรื่องหรือว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ตามแต่จุดจบมัน
่
happy อ่ะ
อืม
ฉันว่าอันเนี้ยมีเสน่ห์มากของโปรเจกต์นี้สำหรับ Close Friend เพราะว่า
อืม
มันเหมือนกับเป็นการเติมความสุขให้คนดูอะนั่นแหละค่ะนั่นคือ
ใช่
Close Friend นะคะ
อืม
ใช่
สามารถไปดูได้ตอนนี้นะคะใน Viu
วิว
วิว
นะคะ
ก็แค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Viu ก็เหมือนได้ออกไปเปิดโลกแล้วเพราะนอกจากนี้ก็ยังมีซีรีส์อื่นๆอีก
ใช่ อื่นๆอีกเยอะแยะ
อืม
มากมายเลย
มากมายก็ลองเข้าไปท่องอยู่ในโลกของวิวดู
แม่ฉันชอบซีรีส์ภาคอีสานมาก
เออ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 
เลิศ
คือนอนดูทั้งวี่ทั้งวันอะไรเงี้ย
มันเลิศ
เขาดีเขา
ใช่
เออ
แบบ
นั่นแหละไปดูได้นะคะในวิว
ครับ
อ่ะฝากติดตามด้วยละกันสำหรับ Close Friend นะคะแล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ